สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง parisara vlog ค่ะ วันนี้จะมารีวิวนิยายจีนโบราณ เรื่องผลาญและเรื่องเรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่ง ผู้เขียนใช้นามปากกาว่าเชียนซานฉาเค่อ แปลโดยสำนักพิมพ์ห้องสมุดค่ะ เรื่องผลาญมีทั้งหมด ห้า เล่มจบ ส่วนเรื่องเรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่งมีทั้งหมด เจ็ด เล่มจบค่ะ ทั้งสองเรื่องเนี่ยจะเป็นแนวกลับชาติมาเกิดใหม่เพื่อแก้แค้นทวงคืนความยุติธรรม เปลี่ยนแปลงชะตากรรมอันน่ารันทดของตัวเองในชาติก่อนนะคะ ภาพรวมของทั้งสองเรื่องนี้ค่ะ นิยายทั้งสองเรื่องนี้มีจุดที่เหมือนกันตรงที่ว่าตัวละครหลักจะเป็นนางเอก ในชาติแรกของนางเอกอ่ะมักจะตกเป็นเหยื่อโง่เขลาถูกหลอกง่ายโดนกระทำต้องตายไปเพราะตัวร้าย และตัวร้ายก็มักจะเป็นสามีหรือคนรักของพวกนางนั่นแหละค่ะ รวมไปถึงพวกพี่สาวน้องสาวต่างมารดาของพวกนางด้วย พอนางเอกที่น่าสงสารรันทดเนี้ยต้องตายจากไปเนาะ ก็ได้รับโอกาสให้กลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยนางเอกจะมีความฉลาดซับซ้อนเอาตัวรอดวางแผนเก่งแก้แค้นตัวร้ายแบบถึงพริกถึงขิงเลยค่ะ ตรงจุดที่นางเอกเนี่ยเริ่มคิดจะวางแผนแก้แค้นอะไรในทำนองนี้นะคะ มันทำให้ผู้อ่านอย่างพวกเราเนี่ยรู้สึกอยากจะติดตามแล้วก็คอยลุ้นคอยเชียร์ไปเรื่อยๆค่ะว่านางเอกอ่ะจะแก้แค้นด้วยวิธีไหน แล้วก็จะทำสำเร็จไหม ตัวร้ายที่นางเอกจะต้องจัดการทวงคืนความยุติธรรมเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบเลเวลของความร้ายกาจเนี่ยเรียงลำดับไปเลยเนาะจากง่ายไปถึงยากค่ะ จนกระทั่งไปถึงตัว last boss เนาะก็จะแบบมันทุกหยดจริงๆค่ะ เรามาคุยกันถึงเรื่องความแตกต่างของเรื่องผลาญและเรื่องเรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่งค่ะ เรื่องผลาญเนี่ยคือนางเอกจะได้รับโอกาสให้กลับชาติมาเกิดใหม่ในร่างเดิมของตัวเอง ตอนที่นางเอกเนี่ยอายุ สิบสี่ ปีอีกครั้งหนึ่ง นางกลับมาทวงคืนความยุติธรรม แล้วก็แก้แค้นตัวร้ายต่างๆทั้งหมดเลยนะคะ แบบจองล้างจองผลาญจริงๆค่ะ คือตามชื่อเรื่องเลยค่ะว่าผลาญเนาะ เรื่องผลาญเนี่ยเป็นแนวแบบโหดๆสยองขวัญ เลือดสาดหัวหลุดอะไรอย่างนี้นะคะเอออันนี้ก็แบบว่าไม่เหมาะสำหรับที่แบบว่าเด็กอ่านนะคะ คือผู้อ่านเนี่ยจะต้องมีวิจารณญาณอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหานิยายแบบโลกสวย โลกมุงมิงฟุ้งฟริ้งเป็นสีชมพูอย่างนี้ คืออันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ เรื่องผลานิบโลกเป็นสีแดงค่ะ คือแบบว่าเลือดสาดอีกอย่างหนึ่งที่คือจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ก็คือพระเอกของพวกเราในเรื่องผลาญนะคะ คือพระเอกเนี่ยได้รับสมญานามว่าหลัวแห่งชาติ โดยหลัวเนี่ยก็คือเพี้ยนมาจากคำว่าผัวนั่นแหละค่ะ คือจะให้พูดง่ายๆก็คือพระเอกได้รับตำแหน่งผัวแห่งชาติจากผู้อ่านนิยายเรื่องนี้นะคะ พระเอกเป็นแนวอบอุ่นสาย support ตามใจนางเอกช่วยเหลือนางเอกทุกอย่างเลยค่ะ ต่อมาด้วยเรื่องเรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่งค่ะ อ่ะ เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นแบบว่านางเอกเป็นตัวละครหลักเหมือนเดิมค่ะ ในชาติแรกของนางเอกเนี่ย นางเป็นบุตรสาวนายอำเภอตัวเล็กๆ ไม่มีอำนาจอะไรนะคะ และนายอำเภอนี้ก็อยู่ในแบบเมืองในชนบทนี้เนาะ คือนางเอกเนี่ยเป็นหญิงงาม ฉลาดเฉลียว แต่งงานกับสามีที่น่ารัก ปรากฏว่าตอนจะตายเพิ่งมารู้ความจริงว่าสามีของตัวเองมีส่วนร่วมในการวางแผนฆาตกรรมนางและครอบครัว นางเอกได้รับโอกาสให้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับเกิดใหม่ในร่างของคนอื่นค่ะ คนที่นางเอกมาสิงร่างในชาติใหม่เนี้ยมีสถานะเป็นถึงคุณหนูสูงศักดิ์ของเมืองหลวง นางเอกจะต้องกลับมาแก้แค้นทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองและครอบครัว โดยใช้ร่างของคุณหนูสูงศักดิ์ผู้นี้นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบชวนน่าติดตามว่าจะทำยังไงดีเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับชีวิตของตัวเองอ่ะได้เนอะทั้งที่ไปสิงอยู่ในร่างอีกร่างหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยนะคะ กับตัวนางเอกในชาติแรกค่ะมาค่ะ เราก็มาถึงเรื่องย่อนะคะ เริ่มจากเรื่องย่อของเรื่องผลาญก่อนเลยค่ะ เรื่องผลาญเนี่ยคือนางเอกเนี่ยชื่อว่าเจียงหลวนนะคะ เจียงหลวนเนี่ยเป็นบุตรสาวคนโตของราชครูเจียงค่ะ นางมีใบหน้างดงามอย่างหาใครเปรียบมิได้ แต่ว่าบิดาดันไม่รักบ่าวไพร่ก็กลั่นแกล้งเนาะ แถมแบบออกมานอกจวนอย่างเงี้ยก็ถูกชาวบ้านเนี่ยติฉินนินทานะคะ ทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นน่ะก็เพราะว่าแผนอันร้ายกาจของแม่เลี้ยงของนางนั่นแหละค่ะวันหนึ่งเนี่ยเจียงหลวนเนี่ยก็ถูกขับไล่ออกจากจวนใหญ่นะคะ ขับไล่ใส่ส่งให้นางไปอยู่ที่หมู่บ้านทุรกันดารนานหลายปีค่ะ เจียงหลวนเนี่ยก็จะต้องพบกับความเจ็บปวดทรมานทั้งกายและจิตใจนะคะ มีคนพยายามจะมาข่มขืนรังแกนางบ้าง คนที่นางไปอยู่อาศัยด้วยเนี่ยก็จะพยายามมาหาแบบผลประโยชน์จากนางทั้งสิ้นนะคะ จนสุดท้ายค่ะ วันหนึ่งบิดาเนี่ยก็ส่งคนมารับนางถึงหมู่บ้านชนบทเลยค่ะ ตอนนั้นน่ะเจียงหลวนเนี่ยก็แบบว่ามองโลกในแง่ดีเนาะ คิดว่าบิดาเนี่ยจะกลับมารักมาเอ็นดูนางแล้ว ทั้งที่เดิมทีนางก็ไม่ได้ทำความผิดอะไรนะคะ ความผิดเหล่านั้นน่ะที่แบบทุกคนน่ะชี้มาว่านางเป็นคนผิด แล้วก็จะต้องมาอยู่ที่หมู่บ้านชนบทแห่งเนี้ย มันก็เป็นความผิดที่แบบแม่เลี้ยงอ่ะของนางอ่ะเป็นคนวางแผนขึ้นทั้งนั้น แต่ตอนนั้นคือเจียงหลวนยังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ คือยังโลกสวยอยู่เนาะ เจียงหลวนนางเอกนะคะ ก็เลยกลับมาที่บ้านตระกูลเจียงในเมืองหลวงนะคะ ด้วยความเบิกบานใจค่ะ คิดว่าบิดาเนี่ยจะต้องให้อภัยนางแล้วแน่ๆเลย แต่ปรากฏว่าความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ ที่บิดาเนี่ยมาเรียกให้เจียงหลวนน่ะกลับบ้านตระกูลเจียงเนี่ย เหตุผลเพราะว่ามีแผนว่าจะให้เจียงหลวนเนี่ยแต่งงานเข้าไปในวังกับฮ่องเต้นะคะ แทน น้องสาวต่างมารดาของนางเอกค่ะ คือตัวพ่อของเจียงหลวนเนี่ยเขาอะรักลูกไม่เท่ากันเนาะ คือไม่ได้รักนางเอกเลย แต่ว่ารักน้องสาวต่างมารดาของนางเอกค่ะ ก็เลยวางแผนเนี่ยว่าจะให้นางเอกอะแต่งเข้าวังไป แล้วก็ยังให้น้องสาวของนางเอกเนี่ยอยู่นอกวังใช้ชีวิตอย่างอิสระได้นะคะ เหตุผลที่ว่าจะต้องเรียกนางเอกเข้ามาแต่งกับฮ่องเต้เข้าวังไปนั้นน่ะ ก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะตระกูลเจียงอ่ะกำลังแบบเรืองอำนาจมากเลยนะคะ ทำให้ตอนนั้นนะคะฮ่องเต้เนี่ยเขาหวาดระแวงตระกูลเจียงเนาะ ฮ่องเต้ก็เลยออกคำสั่งออกมาเลยค่ะว่าจะต้องให้บุตรสาวของราชครูเจียงแต่งงานเข้ามาในวัง เหมือนแบบประมาณว่าถ้าเกิดว่าตระกูลเจียงเนี่ยคิดจะก่อกบฏอ่ะเราอ่ะก็คิดที่จะฆ่าบุตรสาวของราชครูเจียงเหมือนกันนะ นั่นก็คือเหตุผลนะคะที่ว่านางเอกเนี่ยจำเป็นจะต้องแต่งเข้าวังไป และตอนชาติแรกนางเอกของเราก็ทำไมคะ แต่งเข้าไปในวังทำตัวแบบโอ๊ยฉันเป็นนางเอกที่น่าสงสารคนบอกว่าให้ฉันแต่งเข้าวังฉันก็เลยแต่งไป แล้วพอเข้าวังไปปุ๊บฮ่องเต้ค่ะก็เกลียดขี้หน้าเจียงหลวนเนาะ เพราะว่าไม่ชอบไง เนื่องจากว่าไม่ชอบคนตระกูลนี้ เจียงหลวนนางเอกที่ใส่ซื่อค่ะ ก็เลยได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีในวังนะคะ ในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะมาช่วยดูแลปลอบใจนางเนาะ ผู้ชายคนนั้นก็คือองค์ชายแปดค่ะ องค์ชายแปดเนี่ยก็พร่ำพรรณนาถึงความรักให้คำมั่นสัญญากับนางเอกนะว่าจะคอยดูแลนางเอกจะตกแต่งนางเอกถ้าหากว่าเขาเนี่ยได้ขึ้นครองบัลลังก์มังกรนั้นนางเอกก็เชื่อไงคะแล้วก็ช่วยทุกวิถีทางเลยให้องค์ชายแปดเนี่ยได้ขึ้นครองบัลลังก์มังกรนั้นนะคะเมื่อองค์ชายแปดแย่งชิงบัลลังก์มังกรมาครอบครองได้สำเร็จแล้วค่ะก็ตัดหางปล่อยวัดนางเอกเฉยเลยส่วนราชครูเจียงเนี่ยก็ยังมากล่าวหาอีกว่าเจียงหลวนบุตรสาวแท้ๆของเขาเนี่ยเป็นคนก่อกบฏวางยาให้กับฮ่องเต้องค์ก่อนนะคะแล้วก็ฮ่องเต้องค์ก่อนเนี่ยก็เลยสิ้นพระชนม์ไปทำให้องค์ชายแปดเนี่ยจำเป็นจะต้องขึ้นมานั่งแบบครองราชย์อยู่ในปัจจุบันอย่างนั้นน่ะเออทีเนี้ยองค์ชายแปดแทนที่จะช่วยแก้ต่างให้กับนางเอกใช่ปะคะองค์ชายแปดก็ทำเป็นแบบเฉยๆไม่รู้เรื่องนี้ไปซะอย่างนั้นค่ะทีเนี้ยจำน้องสาวต่างมารดาของนางเอกได้ไหมคะคนที่พ่อรักเออคนนั้นน่ะน้องสาวต่างมารดาของนางเอกอะค่ะเขาก็หมั่นไส้นางเอกมาแต่ไหนแต่ไรละใช่ปะพอน้องสาวต่างมารดาของนางเอกเนี่ยได้เฉิดฉายมีตำแหน่งใหญ่โตนะคะก็เลยออกคำสั่งจับตัวนางเอกมาค่ะจับตัวนางเอกมาขังไว้เฉยๆก็ยังพอทำเนาได้นะแต่อันเนี้ยคือจับตัวนางเอกมาทรมานแบบโหดสุดๆอันเนี้ยคือขอเน้นไว้เลยนะคะผู้เขียนเนี่ยค่ะก็คือเปิดเรื่องมาได้น่าสนใจมากในช่วงบทแรกๆนะคะอยู่ดีๆก็เหมือนแบบเปิดเรื่องขึ้นมาว่านางเอกอะถูกทรมานยังไงบ้างอย่างเช่นมีการแบบค่อยๆตัดแขนของนางเอกตัดขาของนางเอกอะไรอย่างนั้นอะคือมันน่ากลัวมากในการบรรยายนะคะรวมไปถึงกลิ่นแสงสีความเจ็บปวดหลายแหล่เนี่ยก็บรรยายออกมาให้เรานึกภาพจินตนาการออกไปได้อย่างนั้นจริงๆค่ะพอผู้เขียนเนี่ยคือเขียนเปิดประเด็นมาอย่างนั้นและคือคนอ่านอย่างเราก็อยากจะติดตามสิคะว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนางเอกของฉันจะเป็นยังไงหรออย่างนี้แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนว่าไอ้ความแก้แค้นที่นางเอกอะกลับมาแก้แค้นใหม่อะคือยิ่งนางเอกทำแรงเท่าไหร่เนาะยิ่งแก้แค้นแรงเท่าไหร่เลือดสาดเท่าไหร่คนอ่านอย่างเราก็ยิ่งสะใจไปมากเท่านั้นค่ะเพราะว่าตอนเปิดเรื่องอ่ะมันทำให้เห็นเหมือนว่าเฮ้ยนางเอกเขามีความชอบธรรมจริงๆนะที่จะกลับมาแก้แค้นได้แบบสะใจสะใจเหมือนกันอย่างนั้นนะคะและทีเนี้ยนิยามของคนอ่านแบบหลังจากที่ทรายอ่ะได้ไปดูแบบพวกคอมเมนต์ต่างๆเนอะว่าเอออ่านแล้วรู้สึกยังไงเป็นยังไงคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ใช่ป่ะคะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสะใจอีโชยเอออันเนี้ยก็คือคนอ่านอ่ะมันจะมีคำพูดเนี้ยขึ้นมาอยู่ในหัวจริงๆนะคะตอนที่นางเอกของเราอ่ะคือกลับชาติมาใหม่แหละแล้วก็มาเป็นผู้หญิงแนวแบบสายสตรองละ อันนี้ก็ยังเตือนไว้เสมอนะคะว่าผู้อ่านเนี่ยก็ควรจะมีวิจารณญาณในการอ่านนะคะ รวมไปถึงไอ้เรื่องเลือดสาดต่างๆ คือเราสะใจก็จริงเพราะว่าเราเป็นคนนอกเนาะ ไอ้การแก้แค้นอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่สมควรในชีวิตประจำวันของเราอยู่ดีนะคะ อันนี้คือตามในความคิดเห็นของทรายนะคะก็อ่านเรื่องนี้เพื่อความบันเทิงค่ะ ตามนั้นมาถึงด้านความรักโรแมนติกนะคะ ในเรื่องผลาญเนี่ย ก็จะมีให้เราอ่ะได้อบอุ่นหัวใจกรุบกริบนะคะ เพราะว่าพระเอกของเราคืองานดีมากค่ะ พระเอกของเราอะค่ะ คือหน้าตาแบบหล่อนะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับหล่อเหลาเลิศเลออะไรอย่างงี้เนาะ แต่หุ่นของพระเอกของเราคือจะแซ่บมาก แล้วก็แบบเซ็กซี่สุดๆค่ะ ดึงดูดสาวๆ พร้อมกับนิสัยของพระเอกนะคะ ที่แบบเขาให้คำนิยามเนอะว่าไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกอะข้าก็จะยืนเคียงข้างเจ้าเสมอ เออเจ้าในที่เนี้ยคือนางเอกนะคะ คือพระเอกเนี่ยเขาอะถึงแบบขั้นแบบออกปากเลยอะว่าเนี่ยเดี๋ยวข้าจะแก้แค้นแทนเจ้าเองอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าคือนางเอกก็แบบอยากจะลงมือแก้แค้นด้วยตัวเองไง พระเอกก็เลยขอเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกอย่างให้กับนางเอกนะคะ คือเรื่องเนี้ยอ่านไปแล้วอะค่ะ ก็แบบโอ้ยพระเอกอะดีจังเลย คุ้มค่ากับการได้รับตำแหน่งจากคนอ่านนะคะ ว่าหลัวแห่งชาติค่ะในชาติแรกของนางเอกอะค่ะ คือนางเอกอะไม่มีแบบโอกาสเนาะได้มาใกล้ชิดกับพระเอกนะคะ พระเอกกับนางเอกอะเขาก็เลยไม่ได้มีวาสนาต่อกันค่ะ แต่ว่าวาสนาเนี่ยมันก็มาบังเกิดในชาติที่สองของนางเอกค่ะ คือนางเอกเนี่ยเขาก็ได้แบบมีโอกาสเนาะได้ปฏิสัมพันธ์แล้วกันกับพระเอกมากขึ้นกว่าชาติที่แล้วนะคะ แล้วก็ทำให้แบบได้มีการพัฒนาความรักกันขึ้นค่ะ อ่ะ เราก็มาเรื่องย่อของ เรื่องที่ชื่อว่า เรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่ง ตัวหลักของเรื่องนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือนางเอกเนาะ นางเอกนี่ชื่อว่าเวียฟังเฟย นางเอกเนี่ยค่ะเป็นบุตรสาวของนายอำเภอเล็กๆคนหนึ่ง ไม่ได้มีอำนาจอะไรเนาะ แล้วไอ้อำเภอเนี่ยก็ยังอยู่ในเมืองชนบทเล็กๆด้วยนะคะ ถึงแม้ว่านางเอกจะมีความงามเป็นอันดับหนึ่งเลย เฉลียวฉลาดเนาะ ก็ยังมาพ่ายแพ้ให้กับคุณชายตระกูลเซินนะคะ ก็คุณชายตระกูลเซินเนี่ยเป็นคุณชายที่นางเอกอะเขาหลงรักนะ แล้วก็ไอ้คุณชายสกุลเซินเนี่ยแหละ ก็แบบว่าสอบได้จองงวนฉลาดหลักแหลมเนาะ แล้วก็แต่งงานกันกับนางเอกนะคะ พอคุณชายตระกูลเซินเนี่ยมีกุนซือเป็นนางเอกอะช่วยคิดช่วยวางแผนเพื่อความเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างงี้เนาะในชีวิตใช่ไหมคะ ไอ้เจ้าคุณชายตระกูลเซินเนี่ยก็แบบเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มาเจอกับองค์หญิงคนหนึ่งนะคะ องค์หญิงเนี่ยก็แบบหมายปองสามีของนางเอก ก็คือองค์หญิงเนี่ยหมายปองเจ้าคุณชายเซินใช่ไหมคะ ทีเนี้ยองค์หญิงก็ทำทุกวิถีทางเลยค่ะ ให้ได้สามีของนางเอกอะมาครอบครอง ตัวคุณชายเซินเองเนี่ยก็ยังไปเห็นดีเห็นงามเนาะกับองค์หญิงด้วย เนื่องจากว่าหลงในยศถาบรรดาศักดิ์นะโลภมากเนาะอยากมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้ คือคิดว่าองค์หญิงอ่ะจะต้องช่วยตัวเองอ่ะให้ไปถึงฝันนั้นได้นะ เมื่อเทียบกันกับภรรยาที่อยู่ในบ้านนะ ถึงแม้ว่าจะสวยมากไปด้วยความสามารถ แต่ก็ไม่มีอำนาจใดๆ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะนอกใจนางเอกค่ะ โดยการที่แบบว่าเออไปเหมือนแบบพะเนาพะนอไป take care องค์หญิงนะคะ ทีเนี้ยทำให้องค์หญิงเนี่ยเขาวางแผนหลายๆอย่างค่ะ อย่างเช่นว่าฆ่าล้างตระกูลนางเอกเนาะ รวมถึงฆ่านางเอกด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี้ยคือเจ้าคุณชายเซินเนี่ยก็มีส่วนร่วมทั้งสิ้นนางเอกเนี่ยเขาก็ตายด้วยน้ำมือขององค์หญิงนั่นแหละค่ะ คือองค์หญิงเนี่ยเหมือนจะมากอกยาให้นางเอกอ่ะ เออกินยาพิษอะไรก็ว่าไปแล้วก็ผูกคอตายอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ตอนก่อนที่จะตายอะค่ะ คือองค์หญิงเนี่ยเขาบอกว่า เออถึงแม้ว่าเจ้าจะสวยอะนะ แต่ว่าเจ้าอะเกิดมาแบบไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงศักดิ์อย่างข้า งั้นข้าจะบอกอะไรดีๆให้นะ หากว่าชาติหน้ามีโอกาสอะก็ขอให้เจ้าอะเลือกเกิดมาในบ้านที่มีชาติมีตระกูลสักหน่อยสิ คือคำพูดครั้งสุดท้ายนะคะ ที่องค์หญิงเนี่ยกระซิบบอกกับนางเอกตอนที่นางอาจจะถูกรัดคอจนตายในชาติที่แล้วค่ะ เสร็จปุ๊บทีเนี้ยนางเอกก็แบบตายไปแอะวิญญาณก็ลอยล่องมาใช่ไหมคะ และวิญญาณเนี่ยก็ไปสิงสถิตอยู่ในร่างของคุณหนูสูงศักดิ์จริงๆด้วยค่ะในตอนนั้นเองเนี่ยคุณหนูสูงศักดิ์คนเนี้ยก็ถูกไล่ออกจากจวนใหญ่นะคะ ให้ไปอยู่ในหมู่บ้านชนบท เออ ทีเนี้ยนางเอกอะวาร์ปมาสิงร่างในคุณหนูสูงศักดิ์เนี่ยแล้วใช่ปะคะ ก็แบบตื่นขึ้นมาในหมู่บ้านชนบท แต่ก็ประติดประต่อเรื่องได้นะว่าตัวเองอะมาสิงสถิตอยู่ในร่างของคุณหนูเจียงหลีนะคะ คุณหนูเจียงหลีเนี่ยก็เป็นคุณหนูที่มาจากตระกูลสูงส่งในในเมืองหลวงค่ะ แต่ว่าคือเจียงหลีเนี่ยแบบว่าเอาอีกแล้วค่ะพล็อตเดิมก็คือถูกแม่เลี้ยงอะค่ะใส่ร้ายวางแผนก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยขับไล่เนาะให้เจียงหลีเนี่ยออกมาอยู่ในหมู่บ้านชนบทเพื่อมาสำนึกตน ทีเนี้ยเจียงหลีตอนนั้นน่ะคือตายไปแล้ว เสวียฟังเฟยเนี่ยเขามาสิงร่างของคุณหนูเจียงหลีอยู่ใช่ไหมคะ ก็คิดหาทุกวิถีทางเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่ในบ้านในเมืองหลวงให้ได้ เหตุผลที่จะต้องกลับมาในเมืองหลวงให้ได้ พอจะได้มาฟาดฟันกับองค์หญิง และไอ้คุณชายเซิน ผัวเก่าของนางที่อยู่ในเมืองหลวง เออ ทีนี้นางก็ต้องแบบพยายามทำตัวให้โดดเด่น พยายามจะต้องเข้าวังให้ได้ เพื่อที่จะไปเจอขุนนางชั้นผู้ใหญ่ และก็จะได้ไปเจอคุณชายเซินที่ตอนนั้นอ่ะเป็นขุนนางใหญ่แล้วนะคะ ที่ฮ่องเต้เนี่ยก็ให้ความไว้วางใจอย่างมาก รวมไปถึงถ้าเข้าวังก็ได้ไปเจอกับองค์หญิงด้วยเนาะ เออ เรื่องราวเนี่ยมันก็แบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีการแบบแก้แค้นกันไปกันมาเนาะ มาที่ด้านความรักโรแมนติกนะคะ ของเรื่องเรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่งค่ะ คือเรื่องเนี้ยเขาจะ drop ไปตรงเรื่องแบบความรักโรแมนติกเนาะ แต่ว่าก็ยังมีพระเอกนะคะ คือในนิยายเนี่ยบรรยายว่าพระเอกแบบ หล่อมาก หล่อที่สุด คือเดินไปทางไหนทุกคนจะต้องแบบชะงักมองอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพระเอกชอบใส่ชุดสีแดง ถือพัด มีไฝที่ห่างตาอะไรอย่างเงี้ย เออ คือไอ้การบรรยายพระเอกของเรื่องเนี้ย มันทำให้รู้สึกเหมือนว่าพระเอกเป็นผู้ชายใช่ป่ะ เออ คือเมื่อเทียบกับผลาญนะคะ คือผลาญเนี่ยเขารู้เลยว่าพระเอกแบบมาแบบแนวเท่มีกล้ามอย่างเงี้ยเนาะ แต่พระเอกเรื่องเนี้ยมันคือแบบ เออ พระเอกมันสวยว่ะ มันไม่ได้แบบหล่ออ่ะ เออ อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนนะคะ อันนี้ตามความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แล้วก็ไอ้เรื่องที่พระเอกเขามาช่วยนางเอกอะค่ะ เขาก็มาช่วยแบบเชิงแบบ กักกักเชิงแบบว่าไม่แน่ใจว่าชอบหรือเปล่า คือเหมือนก็มาช่วยจริงๆเป็นแนวเพื่อนก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยไปเน้นทางด้านความแบบรักกรุบกริบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแก้แค้นก็แบบใช้ไหวพริบใช้สมองหนักพอสมควรค่ะ โดยมีพระเอกเนี่ยแหละเป็นคนแบบช่วยเหลืออยู่นะคะค่ะ เมื่อเทียบกับผลาญน่ะ คือผลาญเขายังมีจุดช่วงจังหวะที่แบบว่าโอ้โหพระเอกอ่ะเป็นแบบหลัวแห่งชาติอะค่ะ เออ อันนี้ก็ลองไปหาอ่านกันดูนะคะ สองเรื่องนี้เนาะ ถ้าใครที่ชอบแนวแบบว่า มีโอกาสกลับมาแก้ไขชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะ เออ แล้วนางเอกก็เป็นแบบได้รับพรพิเศษ ได้รับ skill พิเศษ อย่างเช่นว่ารู้อนาคตก่อน เออ เพราะว่ากลับมาเกิดใหม่ไงใช่ป่ะ หรือว่ามี skill บางอย่างอะที่เป็นแบบ skill นางเอกอะค่ะ มันทำให้เหมือนจริงๆแล้วอะมันก็แอบโลกสวยอยู่นะ เพราะว่าคนอ่านเราอะในจิตใต้สำนึกเราอะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงนางเอกอะ มันต้องกลับมาแก้แค้นชนะ เออ แต่คนอ่านจะได้รับแบบพวกแนวแบบสะใจว่ะ เฮ้ยคิดอย่างนั้นได้ยังไง คือมีการชิงไหวชิงพริบที่ฉลาดดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย เออ ยังไงก็ชวนนะคะให้ไปหามาอ่านกันดูค่ะ เรื่องผลาญนี้เป็นเรื่องในตำนานเลย อันนี้เน้นมาก ลองลองไปหามาดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดเรื่องการออกเสียงรอเรือลอลิงไม่ชัดนี่แบบ ต้องขออภัยสุดๆเลยค่ะ จะพยายามมากๆให้พัฒนาวิดีโอคลิปอย่างเงี้ยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ยังคงเป็นมือใหม่หัดเอ่อรีวิวนิยายจีนโบราณอยู่ยังไงก็ฝากให้ทุกคนให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจกันมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ